สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับหนังสือเสียงเกี่ยวกับการเกษตร วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันต่อนะคะ ในหนังสือรู้ไว้ใช้จริง เกี่ยวกับการกำจัดแมลงในวิธีต่างๆนะคะ ค่ะเรามาต่อกันเลยค่ะ รักษาสมดุลแมลงธรรมชาติใช้พิฆาตแมลงศัตรูพืช ในปัจจุบันนะคะ การใช้สารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืชเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ทำให้เกิดสารพิษตกค้างนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อตัวเกษตรกรผู้ใช้ผู้บริโภค และตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นในอากาศในดิน ในทุ่งนาและยังเป็นการทำลายระบบนิเวศในธรรมชาติให้สูญเสียไปด้วยค่ะ ตามหลักการทำเกษตรธรรมชาตินะคะ จะอาศัยสารสกัดสมุนไพรมาช่วยในการควบคุมแมลงศัตรูพืชเหล่านี้ แต่เนื่องจากแมลงศัตรูพืชสามารถแพร่พันธุ์เพิ่มปริมาณได้อย่างรวดเร็ว จึงทำให้บางครั้งการใช้สารสกัดสมุนไพรเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถควบคุมแมลงศัตรูพืชเหล่านั้นได้ค่ะ แต่ทราบไหมว่าโดยธรรมชาติแมลงศัตรูพืชเหล่านั้นก็ยังมีศัตรูธรรมชาติอยู่มากมายที่คอยควบคุมประชากรของแมลงให้อยู่ในสภาวะสมดุลได้ ศัตรูธรรมชาติของแมลงได้แก่ภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นสภาพแวดล้อมต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปและยังมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่เป็นศัตรูสำคัญของแมลงศัตรูพืชก็คือแมลงศัตรูธรรมชาติซึ่งมีอยู่หลายชนิดค่ะ มีทั้งแบบที่เข้าทำลายหรือจับแมลงศัตรูพืชกินเป็นอาหารโดยตรง แมลงกลุ่มนี้เรียกว่าตัวห้ำ ซึ่งมาจากคำว่าห้ำหั่นให้ตายไปทันที และอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยดูดกินน้ำในไข่หรือตัวหนอนเรียกว่าตัวเบียน ซึ่งมาจากคำว่าเบียดเบียนนั่นเองค่ะ ปกติแล้วในธรรมชาติแมลงเหล่านี้จะมีอยู่จำนวนมาก พอที่จะควบคุมจำนวนประชากรของแมลงชนิดหนึ่งๆให้อยู่ในให้อยู่ในสมดุลนะคะ แต่มาในถึงปัจจุบันเกษตรกรได้ทำลายแมลงที่เป็นประโยชน์ไปเสียมาก ทั้งการฆ่าโดยตรงและที่ไปรบกวนเปลี่ยนสภาพความเป็นอยู่ ซึ่งกระทบกระเทือนต่อวงจรชีวิตของมันค่ะ จนทำให้แมลงตัวห้ำและแมลงตัวเบียนน้อยลงเรื่อยๆ จนไม่เพียงพอที่จะกำจัดแมลงศัตรูพืชนะคะ หากเกษตรกรต้องการอนุรักษ์แมลงที่เป็นประโยชน์ไว้ ควรงดใช้สารเคมี หันมาใช้สารสมุนไพรทดแทนไปสักระยะ ก็จะสามารถอนุรักษ์และเพิ่มจำนวนประชากรของแมลงที่เป็นประโยชน์ได้ จนเมื่อเกิดความสมดุลแล้ว จึงค่อยๆลดการใช้สารสกัดสมุนไพรลง โดยใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพื่อเป็นการช่วยอนุรักษ์ค่ะ วิธีอนุรักษ์แมลงที่เป็นประโยชน์นะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยเคมีและสารพิษทางการเกษตร เพราะจะทำให้ดินเป็นกรดจัด เป็นอันตรายต่อวงจรชีวิตของแมลงค่ะ สอง หลีกเลี่ยงการใช้ยาฆ่าหญ้า ให้ใช้วิธีตัด นาบหรือคลุมด้วยฟางใบไม้หรือกิ่งไม้แทนค่ะ สาม หลีกเลี่ยงการใช้สารกำจัดแมลงและสารฆ่าเชื้อรา ควรใช้สารสกัดสมุนไพรแทนค่ะ สี่ ปลูกพืชหลายๆชนิด หลายๆระดับเพื่อจัดระบบนิเวศในแปลงหรือสวน เช่น ปล่อยให้วัชพืชขึ้นหลากหลายชนิด ปลูกไม้ดอกหลายชนิดให้ขึ้นปะปนกันค่ะ ห้า ห้ามทำอันตรายสัตว์กินแมลง เช่น กบ เขียด กิ้งก่า แย้ คางคก อึ่งอ่าง และนก เป็นต้นค่ะ หก หมั่นศึกษาและสำรวจแมลงในสวนอย่างสม่ำเสมอ หากพบว่าแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายมากเกินที่ต้นพืชจะงอกทดแทนได้ ควรใช้สารสกัดสมุนไพรกำจัดแมลงศัตรูพืช ฉีดพ่นอย่างต่อเนื่องทุกวันประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน จนแมลงลดลงหรือหายไปค่ะ ค่ะเรามาต่อกันที่หัวข้อต่อไปนะคะ น้ำหมักพริกไทย ไล่แมลงได้ทั้งสวน สูตรสมุนไพรไล่แมลงนั้นมีหลากหลายนะคะ แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าพริกไทยวัตถุดิบทำอาหารที่มักจะมีติดอยู่ในครัวแทบทุกบ้านนั้น ก็สามารถไล่แมลงศัตรูพืชได้เหมือนกันค่ะ โดยสูตรน้ำหมักไล่แมลงพริกไทยสูตรนี้ นอกจากจะไล่แมลงต่างๆได้ดีแล้ว ยังไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอีกด้วย และสามารถใช้ได้ผลกับพืชทุกชนิด เนื่องจากน้ำหมักจากพริกไทยนั้นมีกลิ่นฉุนรุนแรง และประกอบด้วยสารรสเผ็ดและสารที่มีกลิ่นฉุนและเผ็ดร้อน จึงทำให้สามารถมีฤทธิ์ในการขับไล่แมลงได้ดีทีเดียวค่ะ น้ำหมักพริกไทยสูตรที่หนึ่งนะคะ วัตถุดิบ หนึ่ง นำเมล็ดพริกไทยดำ หรือเมล็ดพริกไทยขาว สี่ช้อนโต๊ะ สอง น้ำสะอาด หนึ่งลิตร ขั้นตอนการทำนะคะ หนึ่ง ตำพริกไทยดำและพริกไทยขาวให้ละเอียด การตำจะช่วยให้สารที่มีรสเผ็ดและสารให้กลิ่นฉุนในพริกไทยออกมาได้ดีขึ้น สอง จากนั้นนำพริกไทยที่ตำละเอียดดีแล้ว กรอกใส่ขวดที่บรรจุน้ำสะอาดไว้แล้ว สาม หมักทิ้งไว้หนึ่งคืน สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ น้ำหมักพริกไทยสูตรที่สองนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบก็เป็นเมล็ดพริกไทยดำหรือเมล็ดพริกไทยขาวนะคะ สี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำสะอาด ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็มีน้ำยาล้างจาน หนึ่งช้อนชา มะนาว หนึ่งผลค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ หนึ่ง ตั้งหม้อบนเตาใส่น้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปนะคะ จากนั้นนำพริกไทยที่ตำละเอียดดีแล้วใส่ตามลงไปค่ะ สอง ต้มน้ำให้เดือดพล่านจนได้กลิ่นพริกไทยที่ฉุนมากลอยออกมานะคะ แล้วน้ำกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม ทิ้งไว้ให้เย็น วิธีการต้มน้ำให้เดือดจะช่วยสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพริกไทยออกมาได้มากที่สุดค่ะ โดยที่ไม่ต้องหมักทิ้งไว้ค่ะ สาม เมื่อน้ำเย็นดีแล้ว ให้กรองเศษพริกไทยออก แล้วกรอกใส่ขวด พร้อมเติมน้ำตามไปอีก สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต้มพริกไทยมีปริมาณเท่าไหร่ น้ำต้มพริกไทยนะคะ มีปริมาณเท่าไหร่ก็จะให้ใส่น้ำสะอาดตามลงไปเท่านั้นค่ะ ในอัตราส่วนน้ำพริกไทยหนึ่งส่วนต่อน้ำสะอาดหนึ่งส่วนค่ะ สี่ จากนั้นนำน้ำยาล้างจานและน้ำมะนาวใส่ตามลงไป เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ห้า เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว สามารถนำไปใช้ได้เลย นำน้ำพริกไทยสูตรนี้ไม่ต้องหมักทิ้งไว้นะคะ เพราะลัดขั้นตอนโดยการนำไปต้มแล้วค่ะ วิธีการใช้นะคะ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง มีวิธีการใช้เหมือนกันค่ะ คือไม่ต้องผสมน้ำใดๆทั้งสิ้น สามารถกรอกใส่ขวดแล้วฉีดพ่นได้เลย โดยปราสามารถนะคะ โดยสามารถฉีดพ่นในบริเวณที่มีเพลี้ยหรือมด แมลงต่างๆ มากวนต้นพืชนะคะ เช่นในบริเวณที่พบแมลงศัตรูพืชบ่อยครั้งนะคะ บริเวณยอดหรือบริเวณรากพืชค่ะ ค่ะ หัวข้อ หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นแมลงร้ายศัตรูทำลายข้าวค่ะ แมลงศัตรูข้าวไร่มีหลายชนิดนะคะ นอกจากจะเป็นแมลงศัตรูข้าวชนิดที่ระบาดทำลายในนาข้าวทั่วไป ซึ่งมีปริมาณน้อย และจัดว่าไม่ค่อยมีความสำคัญในการเพาะปลูกข้าวไร่แล้ว ยังมีชนิดที่สำคัญและระบาดทำความเสียหายอยู่เสมอ โดยเฉพาะในการเพาะปลูกข้าวไร่ในภาคเหนือได้แก่ มดง่าม ปลวก แมลงวัน เจาะยอดนะคะ แมลงวันเจาะยอด ด้วงหมัดดำ ด้วงแทะใบ แมลงค่อมทอง แมลงนูน ด้วงดีด เพลี้ยอ่อน หนอนใหญ่ ตั๊กแตน เพลี้ยแป้ง มดง่ามนะคะ เป็นแมลงศัตรูพืชที่ทำให้เกิดปัญหาในระยะหยอดเมล็ดค่ะ เมื่อเกษตรกรหว่านโรย หรือหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวไร่ลงไปในดิน มดง่ามซึ่งอาศัยอยู่ในรังในดินนะคะ จะขนเมล็ดข้าวนำไปเป็นอาหาร หรือเก็บสะสมเป็นอาหารในรัง ทำให้สูญเสียเมล็ดพันธุ์ที่ใช้เพาะปลูก ก่อปัญหาในด้านจำนวนกอต่อพื้นที่ และการซ่อมเมล็ด ทำให้ ผลผลิตลดลงค่ะ การป้องกันกำจัด หนึ่ง ถ้าพบรังหรือทางเดินของมดง่าม ใช้สารฆ่าแมลงคาร์บาริลเซฟวิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเฮปตาคลออามาอาลามอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชนิดผงโรยที่รังหรือทางเดินของมดง่ามนั่นเองค่ะ สอง ถ้าพบรังมดง่ามอยู่กระจัดกระจายทั่วเพาะทั่วแปลงเพาะปลูกหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ ให้ใช้วิธีคลุกเมล็ดพันธุ์ข้าวไร่ด้วยสารฆ่าแมลงชนิดผงเช่น คาร์บาริลเซฟวิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมทิโอคาร์บ หรือว่าเมโซโร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฟนวาริเลต ซูเมอร์ ขออภัยค่ะ ซูมิไซดิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เตตราคอร์ วินฟอส เตตราคอร์วินฟอสนะคะ กาโดนา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอัตราหนึ่งต่อน้ำ น้ำหนักเมล็ดนะคะ สารฆ่าแมลง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้อัตรา สิบสอง กรัมต่อเมล็ดข้าว หนึ่ง กิโลกรัม สารฆ่าแมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้อัตรา ยี่สิบ กรัมต่อเมล็ดข้าว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ สารคลุก ควรคลุกให้สารฆ่าแมลงนะคะ ติดเมล็ดสม่ำเสมอที่สุด และนำไปปลูกทันทีค่ะ ปลวกนะคะ กัดกินทำลายส่วนรากของข้าวไร่ทุกระยะ และกัดกินทำลายโดยเริ่มจากส่วนใต้ดินขึ้นไปตามลำตามภายในลำต้นนะคะ ต้นข้าวที่ถูกทำลายในระยะแรกจะมีลำต้นเหลืองหรือเหลืองซีดทั้งกอนะคะ แล้วก็แห้งตายในเวลาต่อมา การป้องกันกำจัดนะคะ ในขณะที่ ทำการเตรียมดินนะคะ ถ้าพบรัง ถ้าพบรังปลวกนะคะ ใต้ดินให้ขุดทำลายรังหรือไถพรวนดินหลายๆครั้ง เพื่อเป็นการทำลายรังและเปิดโอกาสให้มดและนกชนิดต่างๆ เข้าช่วยกินปลวกค่ะ สอง ถ้าพบรังปลวกมากจะอยู่กระจายในแปลงเพาะปลูกนะคะ ควรพ่นด้วยสารฆ่าแมลงชนิดผงละลายน้ำเช่น เฮปตาคลอร์ อะลามอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตรา สอง กิโลกรัมต่อไร่ พ่นให้ทั่วแปลงแล้วพรวนให้เข้ากันกับดินนะคะ หรือฉีด ฉีดพ่นหรือโรยตามแถวปลูกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตั๊กแตนค่ะ ถ้าพบเป็นประจำนะคะ ที่พบเป็นประจำในแปลงเพาะปลูกข้าวไร่นะคะ เป็นตั๊กแตนขนาดเล็ก ซึ่งมีปริมาณไม่มากนัก ทั้งตัวแก่และตัวอ่อนกัดกินใบข้าวทำให้ใบขาดแหว่งนะคะ ถ้ามีการทำลายมาก จะกัดกินจนกระทั่งเหลือแต่เส้นกลางใบค่ะ ทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ผลผลิตต่ำลง แต่ตั๊กแตนชนิดที่สำคัญ ซึ่งควรระวังการระบาดทำลาย ได้แก่ตั๊กแตนปาตังก้านะคะ ตั๊กแตนโลคัสตา ตั๊กแตนไซทาแคนทคริสค่ะ และตั๊กแตนคอนดราคริส ซึ่งจัดว่าเป็นแมลงศัตรูที่สำคัญค่ะ การป้องกันกำจัดนะคะ วิธีการป้องกันกำจัดตั๊กแตนให้ได้ผล ควรใช้วิธีการทุกอย่างที่สามารถลดประชากรของตั๊กแตนให้น้อยลง ทั้งนี้ควรจะทราบชนิดอุปนิสัยนิเวศวิทยาของตั๊กแตนที่จะป้องกันกำจัดเสียก่อนค่ะ จึงจะสามารถมาวางมาตรการในการป้องกันกำจัดโดยทั่วไปนะคะ ควรทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกษตรกรควรร่วมการดำเนินการจับตั๊กแตนในฤดูหนาว คือธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า สิบสาม องศาลงไป ตั๊กแตนจะเคลื่อนไหวช้าหรือแข็งตัวบินไม่ได้ ซึ่งสามารถจับได้ง่ายด้วยค่ะ จับได้ง่ายด้วยมือเปล่านะคะ และยังนำตั๊กแตนที่จับไปแปรรูปเป็นอาหารได้อีกด้วยนะคะ สอง กำจัดวัชพืช เอ่อ กำจัดวัชพืชที่เป็นอาหารหรือเป็นที่อาศัยของตั๊กแตนทั้งในไร่และในบริเวณใกล้เคียงค่ะ สาม ไถและพรวนดินในบริเวณที่มีตั๊กแตนอาศัยเพื่อตักดินและช่วยทำลายไข่ของตั๊กแตนที่อยู่ในดิน ซึ่งควรเริ่มทำลาย เริ่มดำเนินการระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ สี่ ภายหลังการเก็บเกี่ยวควรเก็บตอซังและซากพืชให้หมดนะคะ เพื่อมิให้เป็นที่อยู่อาศัยของตั๊กแตนค่ะ ห้า ปลูกพืชตระกูลถั่วเช่นถั่วลิสงสลับกับแปลงเพาะปลูกข้าวไร่ เพื่อดึงดูดตั๊กแตนให้มาอาศัยร่มเงาหลบแสงแดดในถั่วลิสง และกำจัดโดยวิธีอาศัย ปล่อยลูกเป็ดเข้าไปกินหรือเกษตรกรจะมาใช้ประโยชน์ หรือพ่นสารฆ่าแมลงคาร์บาริลผสมน้ำนะคะ และกากน้ำตาลหรือน้ำอ้อยแดงนั่นเองค่ะ หก หมั่นตรวจแปลงเพาะปลูกอยู่เสมอนะคะ เจ็ด การใช้สารฆ่าแมลงพ่นกำจัดควรใช้ให้ถูกต้องตามชนิดและวัยของตั๊กแตน เช่น คาร์บาริล เซฟวินเซฟ แปดสิบห้า ดี เอส แปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชนิดผงละลายน้ำ ซึ่งเป็นสารฆ่าแมลงชนิดกินตาย พ่นคลุมพื้นที่ที่มีตั๊กแตนนะคะ ซึ่งเป็นระยะตัวอ่อนอยู่หนาแน่นในฤดูกาลเพาะปลูก ในอัตรา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และผสมด้วยกากน้ำตาลหรือน้ำอ้อยแดง สองถึงสาม ช้อนแกง โดยพ่นบนใบข้าวหรือถั่วลิสงที่ปลูกเป็นพืชสลับค่ะ ต่อไปค่ะ เพลี้ยอ่อน เป็นแมลงขนาดเล็ก เคลื่อนไหวช้ามีขนาด หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ สีน้ำตาลหรือน้ำตาลแดงรูปร่างคล้ายผลฝรั่งผ่าครึ่ง และเพลี้ยเป็นเพลี้ยอ่อนชนิดไม่มีปีกนะคะ การทำลายพบอาศัยเกาะดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ที่ส่วนรากในดินของต้นข้าว ในระยะเริ่มแตกกอและเกาะเป็นกลุ่มกลุ่มนะคะ บางครั้งพบเกาะดูดกินส่วนรากของต้นข้าว และอยู่โคนต้นใกล้ระดับดิน ต้นข้าวมีอาการเหลืองซีดและเตี้ยแคระ เตี้ยแคระเกรนผิดปกติค่ะ ถ้ามีการระบาดรุนแรง ต้นข้าวจะแสดงอาการเหี่ยวเฉาและตายในเวลาต่อมาค่ะ การป้องกันกำจัดนะคะ เพลี้ยอ่อนที่อาศัยดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณราก การระบาดทำลายจะเป็นหย่อมๆ ควรใช้สารฆ่าแมลงพวกคาร์บาริลเซฟบิน ชนิดผงนะคะ ละลายน้ำหรือชนิดน้ำ ซึ่งชนิดหลังมีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดได้นานนะคะ กว่าพ่นบริเวณ มี มีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดได้นานกว่าพ่นบริเวณโคนต้นข้าวค่ะ และไม่ควรพ่นสารฆ่าแมลงคลุมไปทั้งแปลงนะคะ ควรพ่นเฉพาะบริเวณที่มีเพลี้ยอ่อนและระบาดเท่านั้นนะคะ เพลี้ยกระโดดหลังขาว เพลี้ยกระโดดหลังขาวสามารถแยกชนิดออกจากเพลี้ยกระโดดชนิดอื่น ในระยะตัวเต็มวัยได้โดยมีแถบสีขาวตามยาวของด้านหลังส่วนอกอยู่บริเวณฐานปีกทั้งสองค่ะ แมลงในสกุลนี้มีหลายชนิดที่พบในนาข้าวนะคะ แต่แต่ข้าวไม่ใช่พืชอาหารหลักค่ะ และสามารถจำแนกแมลงแต่ละชนิดออกจากกันได้ดูได้โดยดูที่ปีกนะคะ ส่วนหัวและลักษณะอวัยวะเพศผู้ ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นแมลงพาหะนำโรคไวรัส แต่ก็พบเพลี้ยกระโดดหลังขาวได้ทั่วไปค่ะ และอาจดูดกินน้ำเลี้ยงต้นข้าว ทำให้แห้งตายได้นะคะ แต่สามารถป้องกันกำจัดได้โดยใช้สารฆ่าแมลง เพลี้ยกระโดดหลังขาวระบาดได้ทุกสภาพแวดล้อมค่ะ การป้องกันกำจัดโดยชีววิธีนะคะ เพลี้ยกระโดดหลังขาวมีศัตรูธรรมชาติหรือเอ่อทำลายทุกระยะการเจริญเติบโตนะคะ ไข่ของเพลี้ยกระโดดหลังขาวถูกเบียนโดยแตนเบียนตัวเล็กๆ หรือถูกมวนเขียวดูดไข่ หรือไรตัวห้ำกินนะคะ ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยถูกเบียนโดยแตนเบียน หรือถูกทำหรือถูกเชื้อราทำลายนะคะ ตัวห้ำของตัวอ่อน และตัวเต็มวัย รวมทั้งตัวห้ำที่อยู่ใต้ผิวน้ำได้แก่ แมลงเหนี่ยง ด้วงดิ่ง ตัวอ่อนแมลงปอบ้าน แมลงปอเข็ม พวกที่อยู่บนผิวน้ำได้แก่จิงโจ้น้ำนะคะ ก็เป็นตัวห้ำที่สำคัญด้วยเช่นกันค่ะ ตัวห้ำที่อยู่ในน้ำเหล่านี้จะคอยจับกินเพลี้ยกระโดดที่หล่นลงบนผิวน้ำนะคะ และยังสามารถจับเพลี้ยกระโดดบนใบข้าวที่อยู่ใกล้ๆระดับน้ำได้อีกด้วยค่ะ ด้วงก้นกระดก ด้วงดิน และมวนดอกรัก รวมทั้งแมงมุมต่างๆ จับตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพลี้ยกระโดดหลังขาวที่อยู่ตามใบข้าวกินเป็นอาหาร แมลงปอเข็ม ตัวเต็มวัยจับกินเพลี้ยกระโดดที่เกาะตามใบข้าว ส่วนแมลงปอบ้านนะคะ ตัวเต็มวัยจับกินเพลี้ยกระโดดที่บินในนาข้าวค่ะ ต่อไปค่ะแมลงสิง มวลในสกุล เลปโตคอริซานะคะ สกุลเลปโตคอริซาเรียกว่าแมลงสิง มวลเหล่านี้มีลักษณะ การระบาดชีววิทยา และการทำลายข้าวคล้ายคลึงกัน การเป็น ศัตรูพืชเนี่ยปกติการสูญเสียผลผลิต เนื่องจากแมลงสิงมีน้อย เพราะประชากรแมลงสิง มีมากนะคะ เป็นบางช่วง และทำลายข้าวเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ของการเจริญเติบโตของข้าว แมลงสิงพบได้ในทุกสภาพแวดล้อมค่ะ แต่จะพบมากในนาน้ำฝนและข้าวไร่ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้แมลงสิงมีปริมาณมากคือ อยู่ใกล้ชายป่าค่ะ มีวัชพืชขึ้นอยู่มากมาย ใกล้นาข้าว และมีการปลูกข้าวเหลื่อมเวลากันค่ะ ความเสียหายจากการทำลายของแมลงสิงทำให้เมล็ดข้าวเสื่อมเสียคุณภาพมากกว่า ทำให้น้ำหนักเมล็ดข้าวลดลงนะคะ เมล็ดข้าวที่ถูกแมลงสิงทำลาย เมื่อนำไปสีจะแตกหักได้ง่ายค่ะ เกษตรกรโดยทั่วไปมักไม่ได้สูญเสียรายได้จากคุณภาพเมล็ดที่เสียหายดังกล่าว เนื่องจากโดยทั่วไปไม่มีการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดที่มีการซื้อขายกันค่ะ การป้องกันกำจัดนะคะ โดยชีววิธี ไข่แมลงสิงถูกเบียนโดยแตนเบียนค่ะ โดยจะเห็นเป็นรูทางออกของแตนเบียนได้ชัดเจน ตั๊กแตนหนวดยาวเป็นตัวห้ำกินไข่ของแมลงสิงค่ะ แมงมุมในนาข้าวกินตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของแมลงสิง นอกจากนี้ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของแมลงสิงยังถูกเชื้อราทำลายด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องภาษาของใบไม้รู้ไว้ปราบแมลงนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง washi_ann ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ